บ่ได้ เขาก็กุมเช็ดของเขานะครับผม ต้องเช็ดตีนเช็ดมือครับ มันบ่แล้วครับผม ครับ บินไปได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ดูดหลาย เหนียว มันเหนียวติดตีนเขา ปีกบินบ่ขึ้นนะครับ มันก็กินหลายโพดนะครับ ดูดเอาน้ำหวานหลายโพดนะครับนี่ บ่ดูดหลายก็ตกตายนะครับ วิธีการเลี้ยงผึ้งครับผม ได้น้ำหวานนะครับ สวยๆ ครับนี่ ตัวไหนดูดเยอะมันก็ตายนะครับ มันบินไม่ได้เพราะว่ามันหนักนะครับ ดูดเยอะมันหนักนะครับ น้ำหวานมันไม่มีน้ำเปล่านะครับ ก็จะมีไปเพื่อไว้กินอยู่นะครับผม ก็มากินน้ำหวาน เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่ครับนี่ ว่าดูเหมือนว่ามาดูดหลายหนัก หนักกับพากันบ่ได้นะครับ น้ำหวานข้นเกินไปครับ วิธีการเลี้ยงผึ้ง ค่อยนำไปหัวน้ำหวานนะครับ น้ำใส่ละลายเขาเนี่ยนะครับ มันเหนียวให้มันบินบ่ขึ้น เขาไปได้ก็ตกตายกัน เลี้ยงหลังบ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ เลี้ยงอยู่ด้านหลังบ้าน มันตาครับ ตาครับ เขากินก็สัก 2-3 วันครับ หรือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเอาน้ำใส่ให้เขา มันเหนียวแฮงนะครับพี่น้อง เหนียวมาก ดูดหลายก็บ่ขึ้น มันหนักครับ น้ำใส่ นี่คือวิธีผึ้งธรรมชาติ เอาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาได้กิน นี่ก็ดูดเอาหลายโพด มันไปบ่ได้ ก็บ่ฮู้ความจักเม็ด ดูดเอาจนว่าเจ้าของไปบ่ได้นะครับนี่ <laughs> มันหนักก้น มันดูดเอาหลายโพดนะครับนี่ หนักก้นเดิงดับเดิงดับอยู่นี่ในมือผมนี่นะครับ มันดูดเอาหลายแฮงนะครับนี่ ดูดเยอะเกิน กินน้ำหวานเยอะเกินนะครับ ปานคนเมาเลยพี่น้อง เดินหน้าหนึ่งถอยหลังสาม นี่นะครับ เดิงดับเดิงดับอยู่นี่แล้ว <laughs> ไปบ่ได้ มึงก็ดูดเอาหลายโพดนะครับนี่ เดิงดับเดิงดับอยู่นี่ เอา ไปให้ได้ หัวซักหัวขวมแล้ววันนี้ เอา ไห้กว่าคนเมาเหล้าเลย <laughs> มันหนักหัว มันดูดเอาหลายโพด มันไปบ่ได้นะครับพี่น้องนี่ เดิงดับเดิงดับอยู่ เอา ไปให้ได้ บินให้ขึ้น <laughs> ดูดเอาน้ำหวานหลายโพดนี่นะครับ